สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอล อาซากิ ฟิล์มกันรอยคุณภาพที่ 4 แนะนำ Living at Ease พระราม 2 จาก Land and House โทร 1198 ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ มอบแบรนด์รังนกแท้ที่ได้รับการยอมรับในระดับ World Class Selection
ไอ้ร้องอีกทีร้องอีกทีเหมือนคนมีฟอร์มเลย
เหมือนคนมีฟอร์ม เห็นฉันยอมทุกสิ่ง แต่ใจข้างในเจ็บจริงอาจดูว่าเย็นชา เหมือนดูนิ่งๆอย่าคิดว่ารักน้อยกว่า จบคำเธอทิ้งท้ายว่าเขาคนที่ใช่
แจกปิ๊ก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  โยนแรงเลยไอ้บ้าพี่ป้อมไว้เลยเบาๆ
ไม่พริกมันใหญ่ไอ้นี่แต่งให้
เฮ้ยแต่งดีใช้ได้เลยอ่ะ
เจ๋งเลยใช้ได้
สวัสดีครับคุณกิ๊ก
เอ้า แม่บุญชูพยายามประจำหมู่บ้าน
ครับ
ไหนมาเห็นหายหน้าไปเลยเนี่ย
พอดีได้ข่าวว่าอาไทยเนี่ยจะเปิดค่ายเพลง
อ๋อ
ผมเลยจะมาสมัครเป็นนักร้องแต่งเพลงเองเพิ่งแต่งเสร็จเมื่อคืนชื่อเพลงว่าผู้ชายถูกทิ้งเนื้อเพลงเนี่ยมันเกี่ยวกับคนอกหักกับจิโก้อะ
อ๋อเหรอที่โกอกหักเหรอ
ก็คือว่ามันมีผู้ชายผู้หญิงอยู่คู่หนึ่ง มันรักกันมาก แล้วผู้ชายมันโดนทิ้งอ่ะผู้หญิงมันหนีไป ผมก็อินกับชีวิตไอ้ผู้ชายคนนี้ ผมก็เลยเอาสงสารมันก็เลยเอามันมาเขียน
โอ้ อะไร
ไอ้ชูเรื่องอะไรเหมือนเลยชูฮะ
เหมือนอะไรพี่เหมือนอะไร
เมื่อกี้ก็เหมือนกันนะแต่งเพลงคนมีฟอร์มอ่ะ
ของผมผู้ชายถูกทิ้ง
ประชันเลย
ออกมาแทนกันเลยใช่ไหม
เหมือนคนมีฟอร์มเห็นฉันยอมทุกสิ่ง แต่ใจข้างในเจ็บจริง
อาจชายถูกทิ้งทิ้งทิ้งให้โต
เมื่อดูนิ่ง
มันส่งน้ำหน้า
ยิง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 น้ำหน้า
บอกไม่เข็ดหรือว่า
เหมือนคนที่ว่ากันเองหรือใจหรือไร
ก็เจ็บ
เจ็บเจ็บโดนไป
ไป
หัวใจ
แต่มันอยู่ข้างใน
เพลงมึงอะเหมือนมันเลย
นี่ ตกลง
โดน
เจ็บเจ็บโดนโดนมาจากไหน เจ็บเจ็บโดนโดนไหน
ของเขามีเจ็บเจ็บโดนโดนของมึงมีเจ็บเจ็บโดนโดนไหม
เมื่อกี้กูร้องเจ็บเจ็บโดนโดนเหรอ
ตกลงให้ใครออกอ่ะ
เอางี้แล้วกันจับไม้สั้นไม้ยาว
ศิลปินเบอร์หนึ่ง
ใครได้ไม้ยาวออกก่อนเลยนะ
เบอร์หนึ่ง
ใครได้ไม้ยาวชนะ
ชนะ
นี่เลยเรื่องอ่ะไม่ยาว
ไหนมาวัดกันนี้วัดกันนี้
อะไร
โอ้โห เนี่ย ชูยาวกว่าเยอะเลยอ่ะ
ติ๊กได้ออกก่อน
อ้าวไหนอาบอกไม้ยาวได้ชนะไง
ไม้ยาวชนะไง
อ้าว
อันนี้
เนี่ยดูดิไม้ยาวชนะนี่ของชู
ใช่ไงไม้ยาวไง
ก็ไอ้ชูไม้
อันเนี้ยไม้ยาวแต่หลอดสั้น อันเนี้ยไม้สั้นแต่หลอดยาว
เอาไม้ยาวใช่ไหมเอาไม้ยาวเอาไม้ยาวนี่ก็ได้ดิ
โอ้ยชู
เดี๋ยว หลายคณะดากเลยนะ เก็บกดได้ไงออกมาเนี่ยเก็บกดได้ไง ฮะไม่ต้องเลยไปเลยไปเลย
เรื่องเยอะเลยนะ เนี่ยมันเอาเวลาไปเดินยามดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้จ้างไปนอนหลับ
ยามชูร้องไห้ทำไมอ่ะ
สมัครศิลปินแล้วก็
แล้วก็จะมาร้องเพลงไง
ก็เขาร้องด้วยกันที่สองคนแจมคู่ไปเลย
ไม่เอานี่ไม่เอาไม่เอาคนเดียว
คนเดียว
ล็อกเละ
บังเอิญมีรุ่นน้องเรียนสูงกุหลาบมาด้วยกันเขาร้องเพลงเก่งมากคนเนี้ย
อ้าว
จะเอาอีกคนหนึ่งเหรอ
อ่ะก็ลองมาดูถ้าดีกว่าก็จะได้เอารุ่นน้องของ
อ้าวอะไรเดี๋ยวแล้วเนี่ย
นี่จริงอ่ะ
เอาก็ลองดู
ต้องทดสอบก่อนดิ
ยังไงก็ชนะ ไปเรียกมาเลยพี่
นี่ไงนี่ไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
เฮ้ยติ๊ก
สูงหล่อ
เฮ้ย
ดูดีว่ากองขยะเลยอะ สูงกุหลาบเหรอ
ครับ
รุ่นอะไรวะ
124ครับ
รุ่นใกล้กันเลยเห็นป่ะ
เดี๋ยวบี้รุ่นอะไร
98
98 124นี่มันจะรุ่นพ่อกับรุ่นลูกแล้ว
เป็นพี่น้องกันสูงกุหลาบไม่มีพ่อลูกเขาเป็นพี่น้องกัน
ไอ้คุณเพื่อนในรุ่นมีใครบ้างเนี่ยเพื่อนในรุ่นที่แบบดังๆมีใครบ้าง
คุณเปอร์ Final Score
เขาปีเดียวกัน
เฮ้ยปอเขามีไปถ่ายไปเก็บเรียลิตี้นะ
ใช่
อ่ะตอนนั้นคุณก็ต้องอยู่ในนั้นด้วยดิ
เนี้ย
อย่าโกหกไม่มีเลยจับได้ไม่มี หลอก
เมื่อกี้อะไรมันผ่านไปวะ
เดี๋ยวก่อนอ๋อนี่รุ่น Final Score เหรออ๋อแล้วตอนนั้นคุณไปไหนอ่ะ
ตอนนั้นป่วยนอนอยู่ในโรงพยาบาล
ป่วยหนักถึงขั้นนอนโรงพยาบาลเลย
ผ่าตัดไส้เลื่อนเนี่ยแหละครับผม
เฮ้ย เอ้าแล้วไง
คือผมเหมือนประมาณว่าผมแพ้ยาสลบ
แพ้กี่ศูนย์
แพ้ยาสลบ2-0
ว้ายไม่ได้บอล แพ้ยาสลบ2-0มีอะไรแพ้ยาสลบคืออะไร
คือเหมือนประมาณว่าเราพอแพ้แล้วคือโลกหมุนเป็นโลกหมุนเลย
โลกมันหมุนอยู่แล้วนี่
เอางี้ อยากเล่นอะไรเล่นเลย
<laughs>
มาคุยก่อนคุยก่อน
ล้อเล่นเดี๋ยวก่อนนะคุณแบบว่าเลยวิงเวียน
วิงเวียน
น้ำในหูไม่เท่ากัน
ใช่แล้วก็ไม่หาย
ลุกอ้วกลุกอ้วกเนี่ย
ใช่คือมันก็มีเทอมหนึ่งเลยที่ผมไม่ได้มาแล้วบังเอิญช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่ Final ถ่ายกันพอดี
อ๋อเลยอดเลยเฮ้ยแต่จริงๆบอกความฝันเขาอะเขาไม่ได้อยากเป็นนักแสดงเขาบอกว่าเขาอยากเป็นนักร้อง
คือผมเหมือนอยู่สวนกุหลาบอะไรเงี้ยแล้วคือรุ่นพี่ก็จะเป็นศิลปินเหมือนพวกบอดี้สแลม
ตูน
พี่ตูนพวกพี่ป๊อนโมเดิร์นด็อกหรือว่า
ออกแนวร็อกออกแนวร็อกตรงนี้
คือจะกลับมาเล่นที่โรงเรียนคราวนี้เราก็เลยแบบว่าซึมซับ
อยากจะเป็นแบบพวกพี่เขา
เคยคิดอยู่ว่าแบบเฮ้ยวันหนึ่งเราอยากจะเป็นนักร้องแบบนั้น
ไม่ได้ธรรมดาคุณเล่นดนตรีไหม
เล่น
เล่นส่วนใหญ่เล่นเครื่องดนตรีอะไร
ก็คือเล่นกีตาร์
เฮ้ยเอากีตาร์ไหมเขาลองร้องเพลง
ให้ลองเล่นหน่อย
กีตาร์ไหมเนี่ยเสียบถูกกีตาร์เฮ้ยผม
ระวังมันหายไปนะ
ชอบเล่นเพลงของใคร
คือก็ร้องหมดทุกอย่างเพลงเพื่อชีวิตนี่ก็ร้อง
จริงไหมของใครของใคร
ชอบเหมือนกันชอบพี่ปูพงษ์สิทธิ์
พงศิษฐ์เนี่ยพงศิษฐ์พงศิษฐ์เพราะเพลงช้าเพลงช้า
นี่เพลงนี้
เพลงอะไร
เพลงอะไร
ไถ่เธอคืนมา
อ๋อไถ่เธอคืนมา
ผ่านไป2 ปี ที่เธอ มาหาไม่เจอ เขาก็ว่า พ่อแม่เธอนะพา ไปขาย
ใช้ได้เว้ย
เจ็บและช้ำต้องจำทนเพราะความจนบังคับจิตใจ จากที่ยังไง ไปขายตัวอยู่สุไหงโกลก
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เคยไปออดิชั่นไหม
ไม่เคยครับ
สมัยนี้คือแบบเด็กจะมีแบบว่าที่ประกวดเยอะไงใช่ไหม AF ก็มี The Star ก็มีแต่ว่าทำไมคุณถึงแบบไม่ไปลองแบบนี้บ้างเป็นนักร้องไง
คือเหมือนจังหวะชีวิตผมได้มาทางด้านแสดงมากกว่า
อ๋อ มาเรียนซะก่อน
ใช่พอเรียนจบเสร็จปุ๊บเริ่มมีโอกาสได้เล่นละครอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเหมือนเราได้มาทำงานด้านการแสดงมากกว่า แล้วก็คือเหมือนว่างผมก็จะเล่นกีตาร์ร้องเพลงอะไรไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พวกลูกทุ่งเลยร้องได้ไหมลูกทุ่ง
ได้อยู่ครับ
เอาไปสักหน่อยได้ไหมลูกทุ่งมี
ขอใจเธอแล้ว
ขอใจเธอขอใจเธอขอใจเธอแล้วเบอร์โทร
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้
แจ๋วเลย
นี่
อะไร
อย่างนี้ได้ไหมศิลปิน
ได้
ได้ใช่ไหมแต่ผมว่าศิลปินเนี่ยบางทีมันต้องแต่งเพลงเองนะนี่อย่างติ๊กสียังแต่งเองได้นะ
แต่งเพลงเองได้หรือเปล่า
เคย
ได้ด้วยได้ด้วย
คือผมเป็นคนชอบแบบว่าเหมือนมีจังหวะชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องที่เข้ามาอยู่ในจิตใจอย่างเงี้ยผมจะระบายออกไปทางเป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผม impact กับใจผมมาก
โดน
โดนมากเลยคือผมเนี่ยเป็นคนตามดูพี่บัวขาวชกมวยตั้งแต่สมัยเขาต่อยมวย
ตัวบัวขาวซะแล้ว
เ
ดี๋ยว
เดี๋ยว
สุดท้ายอารมณ์ไหนเนี่ย
มันเป็น feel ไงคือประมาณว่าพอผมดูแล้วเนี่ยคือบัวขาวเขาไปต่อยแล้วไปต่อยมวย K1 ที่ญี่ปุ่นซึ่งได้แชมป์มาตั้ง2 ปีแล้วแต่คนไทยไม่มี
ไม่รู้ใช่เพราะมันเป็น K1 ไง
ใช่คนไทยไม่มีใครรู้จักเลย แล้วคือผมรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ย บ้านเราเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องบ้านเมืองที่ไม่สงบ คราวนี้ทุกคนก็ยังมัวทะเลาะกันแต่ว่าตัวบัวขาวพี่บัวขาวเนี่ยเขาไปชกอยู่ต่างแดนซึ่งกลายเป็นว่าไม่มีคนสนใจทั้งที่เขาอยู่ที่นู่นนี่ดังมากดังไปทั่วโลกเลยผมรู้สึกเสียใจและอึดอัดใจแทนว่าทำไมไม่มีคนสนใจบัวขาวเราเลยณตอนนั้นนะครับ
ณตอนนั้น
เลยแต่งเพลง
แต่งเพลงบัวขาวเลย
ขอฟังหน่อยครับ
นี่แต่งก่อนดังนะ
แต่งก่อนดัง
ถึงบัวขาวลอยอยู่ในบึงใหญ่
เพลงบัวขาว
ลองดูครับ
ลองดูดิ
นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
นอกจากจะหล่อล่ำแล้ว ความสามารถก็ยังล้ำเกินร้อยใช่ไหมคะสาวๆ อยากจะฟังเพลงบัวขาวกันแล้วละสิท่าแต่ของดีเราเก็บไว้ให้ชมช่วงหน้านะจ๊ะรอแป๊บ
ความสุขของพี่สาวคนหนึ่งคือการได้ดูแลและเห็นน้องสาวที่รักมีชีวิตอย่างมีความสุข
สวัสดีค่ะ จิ๊บยาดาจำนงทองค่ะ เห็นแปลงผักที่บ้านแบบนี้ก็เป็นฝีมือของน้องกิ๊กค่ะเมื่อก่อนจิ๊บไปทำงานนอกบ้านค่ะน้องสาวอยู่บ้านคนเดียวก็เลยรู้สึกว่าเขาเครียดแล้วก็ไม่มีความสุขก็เลยคิดว่าการปลูกผักเนี่ยน่าจะทำให้เขามีความสุขมากขึ้นเพราะว่าทำให้เขาภาคภูมิใจกับในสิ่งที่เขาได้ทำแล้วก็ปรากฏว่าได้ผลดีค่ะ ปรากฏว่าหลังจากปลูกผักค่ะน้องสาวพูดคุยกับคนอื่นมากขึ้นเข้าสังคมได้มากขึ้นแล้วก็ รู้สึกว่าความเครียดลดลง
เพราะฉะนั้นจุดนี้จะทำให้เราช่วยผ่อนคลายใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ในการปลูกผักแล้วก็มีความสุขกับครอบครัวแล้วก็เพื่อน
จิ๊บก็ได้น้องสาวคนนี้แหละค่ะเป็นแรงบันดาลใจให้ทำโครงการสวนผักบำบัดเพื่อบำบัดความเครียดแล้วก็ได้รับความสนใจดีค่ะ
แรงบันดาลใจจากครอบครัวสร้างการเรียนรู้ที่ไม่รู้จบสารรักจาก AIS